เหงื่อออกเต็มเลย <laughs> ร้อนนะ นี่นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทานง่ายๆมื้อกลางวันนะคะเดี๋ยวเราก็ทำงานกันต่อ เห็นไหมเหงื่อออกเต็มเลย <laughs> ร้อนนะ นี่นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทานง่ายๆมื้อกลางวันนะคะเดี๋ยวเราก็ทำงานกันต่อ เห็นไหมจะแข็งนิดๆนะคะแล้วผัดก็จะเป็นข้าวเรียงเม็ดอย่างนี้นะจะไม่เละ อร่อยลงตัว นี่ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะใส่ไก่ทอด ไก่ที่ชุบแป้งทอด น้ำพริกครับ อยู่บ้านก็ทำได้นะคะ จะแข็งนิดๆนะคะแล้วผัดก็จะเป็นข้าวเรียงเม็ดอย่างนี้นะจะไม่เละ น้องเขาบอกว่า เนาะ น้องเขาบอกว่าเวลาเราผัด อร่อยลงตัว ต้องเหลือแค่นี้นะ เพราะว่าเอาน้ำพริกมาใส่กับข้าวนะ นี่เนี่ย บ๊ายบายเหงื่อออกเต็มเลย <laughs> ร้อนนะ นี่นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทานง่ายๆมื้อกลางวันนะคะเดี๋ยวเราก็ทำงานกันต่อ เห็นไหม อยู่บ้านก็ทำได้นะคะ อร่อย ถูกใจ ไปนะคะพี่ๆทำได้ตำน้ำพริกปลาทูสักนิดนึง แล้วก็เอามาผัดกับข้าวอร่อยอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวก่อนไป อร่อยลงตัว อร่อยลงตัว บ๊ายบายไปนะคะพี่ๆทำได้ตำน้ำพริกปลาทูสักนิดนึง แล้วก็เอามาผัดกับข้าวอร่อยอร่อยมากนะคะ จะแข็งนิดๆนะคะแล้วผัดก็จะเป็นข้าวเรียงเม็ดอย่างนี้นะจะไม่เละ ข้าวกลางวันนะคะ ข้าวผัด คลุกน้ำพริกปลาทูนะคะนี่ ขอหอมเลย ต้องเหลือแค่นี้นะ เพราะว่าเอาน้ำพริกมาใส่กับข้าวนะ นี่เนี่ย อร่อย น้องนิ้ว นี่ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะใส่ไก่ทอด ไก่ที่ชุบแป้งทอด น้ำพริก อร่อยลงตัว อร่อย น้องนิ้ว อร่อย ถูกใจ บ๊ายบาย น้องเขาบอกว่า เนาะ น้องเขาบอกว่าเวลาเราผัดก็เหลือแค่นี้นะ เพราะว่าเอาน้ำพริกมาใส่กับข้าวนะ นี่เนี่ย นี่ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะใส่ไก่ทอด ไก่ที่ชุบแป้งทอด น้ำพริก ข้าวกลางวันนะคะข้าวผัด คลุกน้ำพริกปลาทูนะคะนี่ แล้วเขาหอมเลย น้องเขาบอกว่า เนาะ น้องเขาบอกว่าเวลาเราผัดข้าวนะ ข้าวร้อนไม่ได้นะ ลองเอาข้าวเย็นที่ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็มาผัดนะคะเขา อร่อย น้องนิ้ว อร่อย ถูกใจ อร่อยลงตัว ข้าวนะ ข้าวร้อนไม่ได้นะ ลองเอาข้าวเย็นที่ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็มาผัดนะคะเขา บ๊ายบายข้าวนะ ข้าวร้อนไม่ได้นะ ลองเอาข้าวเย็นที่ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็มาผัดนะคะเขาต้องเหลือแค่นี้นะ เพราะว่าเอาน้ำพริกมาใส่กับข้าวนะ นี่เนี่ย น้องเขาบอกว่า เนาะ น้องเขาบอกว่าเวลาเราผัด นี่นะ อร่อย น้องนิ้ว อร่อย ถูกใจ คิดเมนูไม่ออก ข้าวผัดต้องเข้าละ นะคะ ไม่ต้องกลืนน้ำลายเหลือแค่นี้นะ เพราะว่าเอาน้ำพริกมาใส่กับข้าวเนาะ นี่เนี่ย ข้าวนะ ข้าวร้อนไม่ได้นะ ต้องเอาข้าวเย็นที่ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็มาผัดนะคะเขา อร่อย ถูกใจ นี่นะ อร่อย ตรงนี้ ต้องเหลือแค่นี้นะ เพราะว่าเอาน้ำพริกมาใส่กับข้าวเนาะ นี่เนี่ย น้องเขาบอกว่า เนาะ น้องเขาบอกว่าเวลาเราผัด บ๊ายบายเหงื่อออกเต็มเลย <laughs> ร้อนนะ นี่นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทานง่ายๆมื้อกลางวันนะคะเดี๋ยวเราก็ทำงานกันต่อ เห็นไหม อยู่บ้านก็ทำได้นะคะ ต้องเหลือแค่นี้นะ เพราะว่าเอาน้ำพริกมาใส่กับข้าวเนาะ นี่เนี่ย ข้าวกลางวันนะคะ ข้าวผัด คลุกน้ำพริกปลาทูนะคะนี่ แล้วเขาหอมเลย คิดเมนูไม่ออก ข้าวผัดต้องเข้าละ นะคะ ไม่ต้องกลืนน้ำลาย นี่นะ อร่อย ตรงนี้ นี่ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะใส่ไก่ทอด ไก่ที่ชุบแป้งทอด น้ำพริกครับ นี่นะข้าวนะ ข้าวร้อนไม่ได้นะ ลองเอาข้าวเย็นที่ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็มาผัดนะคะ เขาต้องเหลือแค่นี้นะ เพราะว่าเอาน้ำพริกมาใส่กับข้าวนะ นั่นแหละ อยู่บ้านก็ทำได้นะคะ อร่อย ถูกใจ นะ บ๊ายบาย อร่อย ตรงนี้ ข้าวกลางวันนะคะ ข้าวผัดคลุกน้ำพริกปลาทูนะคะ นี่ แล้วขอหอมเลย เหงื่อออกเต็มเลย <laughs> ร้อนนะ นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ทานง่ายๆ มื้อกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำงานกันต่อ